จ้า ช่วงนี้อากาศร้อนๆเนาะ เออ นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ลองเมนูนี้ดูก่อนนะคะ บอกเลยค่ะ <laughs> แซ่บสะเทือน วันนี้นะคะ กานจะชวนทุกคนมาทำเต้าหู้อ่อน ต้มยำหมูสับค่ะ อืม นะ ทำง่ายๆ หอมถั่วแบบฟุ้งๆ ทำกินครั้งหนึ่ง รับรองค่ะ ติดใจกันทั้งครอบครัวค่ะ ค่ะ ที่การเตรียมก็จะมีหมูสับค่ะ หมูสับถ้าติดมันด้วยจะอร่อยมาก บอกเลย แต่อย่ามันเยอะนะ ประมาณสามขีด อ่า เดี๋ยววันนี้การมีวิธีการต้มออกมาแล้ว หมูสับมันจะไม่แข็งกระด้าง เต้าหู้หลอดค่ะ หั่นเตรียมไว้แบบนี้ การใช้ประมาณสามท่อน รากผักชีค่ะ สองรากเครื่องที่จะใส่นะ ก็จะมีถั่วป่น ผักชีฝรั่ง ผักชีไทย ต้นหอม ซอยเตรียมไว้แบบนี้ค่ะ ปรุงรสด้วย น้ำมะนาวคั้นสด พริกป่นคั่วเองค่ะ เมนูกับข้าวก็ได้ เมนูกับแกล้มก็เด็ดดวงดีมากเลย ไปค่ะ ลงมือทำกัน ตั้งน้ำค่ะ การจะใส่น้ำนะประมาณหนึ่งลิตร น้ำไม่ต้องร้อนเนาะ การก็จะโยนรากผักชีใส่ลงไป น้ำยังไม่ต้องร้อนค่ะ ใส่หมูสับลงไป แบบนี้เลย การต้มหมดเลยนะ ครึ่งกิโลกรัม <laughs> หลายคนหลายคนหม้อนี้กินประมาณสี่คนนะ ช่วยกันจ้วง เนี่ยค่ะ กระจายหมูสับแบบนี้เลย ใส่เกลือป่นค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนชา ซุปก้อนเนาะ ใส่ลงไป ไม่ต้องกลัวนะว่าหมูจะคาว ถ้าเกิดเราใช้แบบว่าน้ำเดือดจัดๆแล้วใส่หมูสับลงไปอ่ะ การว่าหมูสับอ่ะมันจะแข็งมันจะกระด้าง สู้เราแบบว่าใส่ตอนที่ว่าน้ำยังไม่ร้อน แล้วก็ค่อยๆให้เขาอ่ะเดือดขึ้นมา ค่อยๆสุกอะค่ะ นั่นแหละหมูสับมันจะมีความนุ่มมีความฉ่ำมากกว่า ใช้ไฟกลางๆ ค่อยๆเดือดขึ้นมา ทยอยเดือดขึ้นมาเนาะ จังหวะนี้ยังชิมไม่ได้นะ อย่าเพิ่งไปชิม <laughs> หมูยังไม่สุก เนี่ยถ้าเกิดหมูมัน อ่า หมูสับอ่ะ มันจับตัวกันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย กระจายค่ะ อ่า ใช้ทัพพีอะค่ะ ตีตีตีให้หมูสับแตก บอกเลยค่ะ ต้มยำหมูสับหม้อนี้ คือตักไปตรงไหนก็เจอแต่หมูสับแบบจุกๆ ใครที่ชอบกินหมูสับแบบการเนาะ เออ บอกเลย ถูกใจค่ะ ถูกใจ ถูกใจแน่นอน <laughs> มาค่ะ ระหว่างที่รอน้ำซุปเดือดกลับขึ้นมา เดี๋ยวการจะมาแบ่งปันวิธีการปรุงต้มยำยังไงให้แซ่บๆนะคะ มา น้ำหนึ่งลิตรนะคะ มาเดี๋ยวการจะตวงให้ดู การจะใช้น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อน น้ำมะนาวค่ะ การจะใส่สักประมาณสามช้อนนะ อ่า เดี๋ยวการปรุงเบื้องต้นก่อน สามช้อน การจะใส่น้ำปลาลงไปสักประมาณสามช้อน นี่นะคะ น้ำยำ น้ำต้มยำนี่ เตรียมไว้ก่อนเนาะ น้ำซุปเดือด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 ขึ้นมาแบบนี้ค่ะอ่าโอเคค่ะหมูสับเราสุกได้ที่แล้วกันเบาไฟลงเลยใส่น้ำยำนะคะ เวลาเราปรุงอ่ะเบื้องต้นอ่ะคือปรุงแค่นั้นก่อนแล้วก็ลองชิมดูก่อนเนี่ยค่ะ ของการมีเปรี้ยวแล้วนะเดี๋ยวการจะเพิ่มเติมน้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำมะนาวอีกหนึ่งช้อนหลังจากที่การชิมแล้วนะคะก็สรุปการจะปรุงน้ำปลาสี่น้ำมะนาวสี่นะคะแล้วก็น้ำตาลเดี๋ยวแล้วก็ลองชิมดู การจะเพิ่มน้ำตาลค่ะอีก ครึ่งช้อนแบบนี้นะคะ ปรุงต้มยำแบบง่ายๆ อันนี้จะเป็นต้มยำหมูสับเนาะ โอเคเลยค่ะรสชาติปรับได้ตามความชอบเลยทีนี้ปุ๊บการก็จะมาใส่ในส่วนของพริกป่นค่ะแล้วแต่ความชอบค่ะ แล้วก็ตามด้วยถั่วป่นแล้วแต่ความชอบอีกเช่นกันค่ะ ใส่ไปเลย ประมาณ สองสาม ช้อน <laughs> รู้เลยใช่ไหมว่าการชอบอะไร แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ค่ะใครจะเอาเต้าหู้ใส่ลงไปแบบการอย่างนี้ก็ได้หรือจะตักราดในถ้วยก็ได้นะคะของการเอาเต้าหู้ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ สามหลอดสี่หลอดแล้วแต่เลยนะคะ แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะตามด้วย ผักชีซอยต้นหอมซอย ผักชีฝรั่ง เท่านี้เองค่ะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ เราก็จะได้ ว้าวต้มยำ เต้าหู้หมูสับ ไว้กินแบบแซ่บๆแล้วค่ะแซ่บไม่พอมีความหอมหอมพริกหอมถั่วหอมมะนาวค่ะกินเป็นกับข้าวก็ได้หรือจะเป็นกับแกล้มก็เลิศค่ะลองทำกันดูนะคะอีกหนึ่งหม้อง่ายๆความหอมฟุ้งๆมีความแซ่บค่ะหนึ่งหม้อกินกันได้ทั้งครอบครัวจ้า นี่เลยลองทำกันดูนะคะจัดเลยค่ะต้มยำแบบแซ่บๆนะคะง่ายๆค่ะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ